สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหมูจะเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ผีนักเรียนมาขอสอบร้องเพลงลาวดวงเดือนนะคะ เพลง ลาวดวงเดือนนี้ เป็นเนื้อหาที่ใช้เรียนในชั้นม สาม ซึ่ง เนื้อเรื่องก็คือเพลงนี้มีประวัติซึ่งได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาของเพลงลาวดวงเดือน ซึ่งพระองค์เจ้าเพ็ญ พัฒนพงศ์ซึ่งเป็นโอรสของรัชกาลที่ห้าได้ทรงนิพนธ์ขึ้นเมื่อครั้งที่เสด็จเยือนอีสาน ประทับบนเกวียน ได้ เห็นพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญก็นึกถึงความรักเมื่อครั้งผิดหวัง ที่ไม่สมหวังกับเจ้าชมชื่น นะคะ เพลงลาวดวงเดือนนี้ก็ตกลงกันในระดับที่สอนม สามไม่ว่า จะใช้สอบ ในการสอบปฏิบัติให้คะแนนเต็มสิบซึ่งคะแนนเต็มสิบนี้มากนะคะ ก็คือเกรดหนึ่งระดับเลยนะคะซึ่งนักเรียนจะต้องสอบทุกคน สอบเหมือนกัน เรียนประวัติความเป็นมาแล้วก็ร้องเพลงปฏิบัติโดยครูก็จะสาธิต ร้องครูหมูก็จะใช้ ทำนองของก๊อตซึ่งร้องง่ายแล้วก็เอื้อนไม่มาก เด็กก็จะสอบกัน ด้วยความสนุกสนานไม่รู้นะครูหมูว่ามันสนุกดี สอบร้องเพลง ปรากฏว่ามีนักเรียนคนหนึ่ง เสียชีวิตกระทันหัน จิตก็ยังกังวล กังวลเรื่องของการขอสอบร้องเพลง ซึ่ง คือตายไปแล้วก็ยังกังวลเรื่องสอบแล้วก็มาเข้าฝันคุณครูที่สอน มาขอสอบ ตอนเช้าของหลังที่เข้าแถว เคารพธงชาติเสร็จนั่งครูหมูก็นั่งอยู่ใต้ต้นมะขาม น้องผู้หญิงครูผู้หญิงก็เดินเข้ามา สวัสดีแล้วก็คุย พี่พี่หนูจะเล่าเรื่องให้ฟัง เรื่องแบบนี้เล่าให้ใครฟังไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวเขาจะมอง ไม่ดี ก็นึกว่าเอ๊ะเรื่องอะไรเขาบอกว่าพี่พี่เมื่อคืนนี่หนูฝัน เหมือนจริงมากเลยมันเป็นความจริงไม่ใช่ความฝันฝันเห็นเด็กคนที่ตายแล้วนะมาขอหนู สอบร้องเพลงแล้วเราดวงเดือน หนูกลัว แต่หนูก็อนุญาตให้เขาสอบ ครูหมูก็เลยถามว่า อ๋อดีแล้วที่ให้เขาสอบเพราะจิตเขาเป็นกังวลแล้วให้คะแนนเขาเต็มไหมล่ะวิพี่หนูให้เต็มเลยเด็กคนนี้เป็นเด็กเรียนเก่ง หนูให้เกรดสี่เลยพี่ว่างี้ เออดีแล้วดีแล้วปรากฏว่าเด็กนี่กังวลเกี่ยวกับเรื่องสอบจริงๆคงจะไปถามคะแนนกับคุณครูแล้วก็ แม่ผู้ตายก็คงจะรู้เพราะเด็กคนนี้เป็นนักเรียน ที่มีความสามารถด้านดนตรีเป็นนักดนตรีของของโรงเรียน เด็กก็คือเป็นห่วงห่วงเรื่องของคะแนนเรื่องของการสอบ ซึ่ง ครูทางฝ่ายวิชาการคือครูแต่วิชาก็พยายามออกเกรดให้เด็ก แล้วก็ปริ้นใบคะแนนใบเกรดให้ให้ แล้วก็เอาให้ผู้ปกครองนั้นไปเผาให้ ผู้ตายคือนักเรียน ได้สบายใจว่า เกรดเขาออกแล้วนะ คะแนนเขาสวยมากเกรดระดับสามขึ้นเลยเพราะเป็นเด็กดี หน้าตาดีนะคะ เด็กเป็นเด็กหน้าตาจะว่าไปก็หล่อ หน้าตาดี นะคะเขาเสียชีวิตกระทันหันก็ยังเป็นห่วงเรื่องของการเรียนก็มาขอสอบ มาขอสอบกับคุณครู ดีคุณครูก็ให้สอบ แต่น้องเขาบอกว่า เหมือนจริงมากเลยพี่เหมือนมานั่งสอบต่อหน้าหนูเลย <laughs> ร้องเพลงลาวดวงเดือน โอ้ละน้อ ดวงเดือน เอ่ยโอ้ยอย่ามาร้องกับคุณหมูนะคะคุณหมูก็กลัว <laughs> เพลงลาวดวงเดือนคุณหมูก็ชอบชอบเป็นเพลง ของความรักเพลงหวานหวาน วันนี้ก็เล่าให้ฟังสั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ